ค่ะ
ผ้าแดดมาเลย
สวัสดีค่ะ อีกเช้านี้ วันนี้วันที่ไหน25เนาะถือกระป๋องถือกระป๋องไป จะไปเก็บสละมากินอีกแล้วค่ะไปเลย คนเก็บสละ ไปเลย อาจารย์แม่อยากกินสละ <laughs> สละมันหวาน เข้าสวนอีกแล้วนะคะ สวนสละ นู่นพวกนู่นอ่ะ พวกนี้ยังไม่ตรวจมัน นั่นแหละพวงใหญ่ๆเลยพวงนั่นแหละรอยเด็ดเห็นปะ
มีไม่กี่ลูกเอง
เออนั่นแหละนั่นแหละ ฮะ วางก่อน วางโทรศัพท์ก่อน
มีไม่กี่ลูกเอง
ฮะ แก้วพวงนั้นสุกไหนเออนั่นแหละเอาพวงนั้นมากินก่อนไอ้พวงที่เหลือ ก็ช่างมันพวงที่เหลือเอาไว้ก่อนคิดว่ายังไม่สุก เด็ดมาเยียบเหรอ ยังไม่สุกหรอก
ยัง
ยัง
แข็งอยู่
แข็งอยู่ โอเค <laughs> ปาดทิ้ง ใช่ไป ไหนดูสิไหนสิ ได้แค่นั้นก็พอแล้ว
สี่ลูก
ได้สี่ลูกกินไปแล้วลูกหนึ่งตะกี้เนี่ย มันสุกแค่นั้นละปะ เอาไว้กินพวงใหญ่ๆ โอเค bye bye สวัสดีก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ bye bye ยังไม่สุกดอกตรงนี้
ยัง
ยัง เนาะ ตรงนี้ก็ยังเนาะให้มันยังไม่ใสดี ยัง
ยัง
ดูยากดูง่าย โอเค
ถ้าไว้นะมันจะอ่อนๆหรอก
โอเค bye bye ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ